สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ประธานาธิบดีบราซิล ลุยส์ อินาซิโอ ลูลา ดาซิลวา ซึ่งเป็นประธานเปิดการประชุมสุดยอดกลุ่มประเทศเศรษฐกิจชั้นนำของโลก หรือว่า จี ยี่สิบ เมื่อวานนี้ พร้อมกับเปิดตัวกลุ่มพันธมิตรระหว่างประเทศเพื่อต่อสู้กับปัญหาความยากจนกลุ่ม จี ยี่สิบ มีการประชุมขึ้นที่นครริโอเดจาเนโร ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ โดยมีประเด็นสำคัญเรื่องการค้า การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความมั่นคง ภายใต้การเปลี่ยนขั้วการเมืองของสหรัฐ เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะรับตำแหน่งอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้าประธานาธิบดีบราซิลระบุว่าผลกระทบอันเลวร้ายของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสามารถเห็นได้ทั่วโลก พร้อมเรียกร้องให้บรรดาผู้นำร่วมมือกันแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนและความยากจน ที่ประชุมยังได้เปิดตัวคณะทำงานชุดใหม่เพื่อต่อสู้กับความยากจน โดยได้รับการสนับสนุนจากสหภาพแอฟริกา สหภาพยุโรป องค์กรระหว่างประเทศ ธนาคารเพื่อการพัฒนาและองค์กรการกุศลต่างๆ เช่นมูลนิธิ Bill and Melinda Gates มีการรักษาความปลอดภัยในการประชุมอย่างเข้มงวดทั่วนครริโอเดจาเนโร ระหว่างการประชุมครั้งนี้ค่ะ มีรายงานการยิงกันที่สลัมแห่งหนึ่ง ก่อนการประชุมจะเริ่มต้นขึ้นไม่กี่ชั่วโมง ห่างจากสถานที่จัดการประชุมประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งทางตำรวจได้เร่งไปยังที่เกิดเหตุ แต่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บค่ะขณะที่ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนเดินทางเข้าร่วมประชุม จี ยี่สิบ ครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะส่งมอบตำแหน่งให้กับโดนัลด์ทรัมป์ในอีกสองเดือนข้างหน้า ท่ามกลางความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะยูเครนและกาซาโดยไบเดนมีกำหนดประกาศสนับสนุนด้านการเงินแก่กองทุนแก้ปัญหาความยากจนของธนาคารโลก และเปิดตัวโครงการร่วมมือด้านพลังงานสะอาดระหว่างสหรัฐกับบราซิลในการประชุมครั้งนี้ด้วยค่ะ ต่อกันที่การเปิดเผยของบริษัท Unwave ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องก่อกวนสัญญาณโดรนของยูเครน ที่เปิดเผยว่าอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการสงครามเติบโตขึ้นอย่างมาก ตั้งแต่รัสเซียรุกรานยูเครนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยการสู้รบเข้าสู่การครบรอบพันวันในวันนี้ค่ะบริษัท Unwave เปิดเผยโดยยูริลเชมุก ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง เมื่อปีที่แล้วเขาระบุว่าจากเดิมที่แทบไม่มีใครสนใจผลิตภัณฑ์เครื่องก่อกวนสัญญาณโดรนของเขา แต่ปัจจุบันความต้องการพุ่งสูงขึ้น จนต้องผลิตเครื่องก่อกวนสัญญาณโดรน สองพันห้าร้อย เครื่องต่อเดือน และระยะเวลารอสินค้าอาจนานถึง หก สัปดาห์ค่ะ ความสนใจผลิตอาวุธสมัยใหม่ในยูเครนเกิดขึ้นเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้วที่รัสเซียใช้โดรนในการรบมากขึ้นและสามารถต้านการตีกลับของยูเครนได้ปัจจุบันยูเครนมีบริษัทผู้ผลิตเพื่อป้อนความต้องการทางกลาโหมทั้งหมดมากกว่า แปดร้อย แห่งโดยกว่าครึ่งถูกก่อตั้งขึ้นหลังจากที่รัสเซียบุกยูเครนอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบสอง ท่ามกลางสนามรบที่ได้เห็นการใช้โดรนทางน้ำและทางบกรวมถึงมาพร้อมกับเทคโนโลยีต่อต้านโดรนรวมถึงการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ในการรบรอยเตอร์สรายงานค่ะว่าจำนวนโดรนที่ผลิตโดยรัสเซียและยูเครนเข้าใกล้ หนึ่งล้านห้าแสน เครื่องแล้วในปีนี้ซึ่งส่วนมากเป็นโดรนขนาดเล็กราคาหลักร้อยดอลลาร์ซึ่งเจ้าหน้าที่กลาโหมของยูเครนระบุว่าการที่รัสเซียมีโดรนจำนวนมากทำให้ยูเครนประสบความยากลำบากในการเคลื่อนกำลังและสร้างป้อมค่ายของตนค่ะ ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนค่ะทั้งสองคนตกลงกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่ามนุษย์ควรควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ไม่ใช่ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ แม้ทั้งสองมหาอำนาจจะกำลังแข่งขันกันมากขึ้นในด้านปัญญาประดิษฐ์ค่ะอเล็กซี เลออนคอฟ นักวิเคราะห์ทางการทหารชาวรัสเซียและบรรณาธิการนิตยสาร Arsenal of the Fatherland ระบุว่าแม้แต่ในสถานการณ์ที่สงบสุขที่สุดเร็วหรือช้าปัญญาประดิษฐ์ก็จะก่อให้เกิดสงครามโลกที่มนุษย์ส่วนใหญ่จะพินาศเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะนักวิจัยจากสถาบันเทคโนโลยีจอร์เจียมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดมหาวิทยาลัยนอร์ทอีสเทิร์นและโครงการ Hoover Wargaming and Crisis Simulation Initiative ได้ทำการทดสอบโมเดลปัญญาประดิษฐ์หลายตัวในฐานะผู้ตัดสินใจในการจำลองสงครามซึ่งได้ผลสรุปว่าปัญญาประดิษฐ์มีแนวโน้มที่จะเริ่มการแข่งขันทางอาวุธและการเผชิญหน้าทางนิวเคลียร์ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันเลอนคอฟตั้งข้อสังเกตว่ากองทัพสหรัฐเริ่มใช้ เอ ไอ ในกองทัพตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด คาดว่าเครื่องมือดังกล่าวจะสามารถผสานรวมเข้ากับสถาปัตยกรรมการยับยั้งนิวเคลียร์ได้รวมถึงระบบข่าวกรองการเฝ้าระวังและการลาดตระเวนรวมไปถึงระบบคำสั่งการควบคุมและสื่อสารนิวเคลียร์อย่างไรก็ตามค่ะทางการตระหนักว่าในไม่ช้า เอ ไอ มีแนวโน้มจะเกิดข้อผิดพลาดและสามารถหยุดชะงักได้จากการโจมตีทางไซเบอร์หรือสับสนจากข้อมูลที่ขัดแย้งกันซึ่งผู้เชี่ยวชาญชี้ให้เห็นว่า เอ ไอ ยังคงมีข้อจำกัดเมื่อต้องตัดสินใจในสภาพแวดล้อมสนามรบที่วุ่นวายโดยในเงื่อนไขเหล่านั้นปัญญาประดิษฐ์จะไม่ทำงานเลยค่ะ ไปที่หนึ่งในสมาชิกเนโตอย่างอิตาลีค่ะที่แอนโตนิโอ ทาจานีรัฐมนตรีต่างประเทศอิตาลียืนยันว่าอิตาลีจะไม่อนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธของตนโจมตีดินแดนของรัสเซียขณะที่สมาชิกเนโตของยุโรปหลายคนและบุคคลสาธารณะในชาติตะวันตกออกมาตอบโต้การที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้ยกเลิกข้อจำกัดในการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลของเคียฟที่ตะวันตกจัดหาให้ซึ่งเป็นสิ่งที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้เรียกร้องมาหลายเดือนทาจานีระบุกับผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้ค่ะโดยระบุที่กรุงบรัสเซลส์เมืองหลวงของเบลเยียมระหว่างการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของ อี ยู ที่กรุงบรัสเซลส์โดยระบุว่าอิตาลีสนับสนุนการประชุมสันติภาพโดยมีรัสเซียจีนอินเดียและบราซิลเป็นประธานซึ่งเขาหวังว่าปักกิ่งจะมีบทบาทเชิงบวกในการทำให้มอสโกเข้าใจว่าสงครามที่ไร้เหตุผลนี้ต้องยุติลงสหรัฐและพันธมิตรได้กำหนดข้อจำกัดบางประการต่อการใช้อาวุธที่จัดหาให้เคียฟตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะเพื่อรักษาจุดยืนการมีส่วนร่วมในความขัดแย้งกับรัสเซียในขณะที่เซเลนสกี้ออกมาเรียกร้องให้ยกเลิกข้อจำกัดเหล่านี้ตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิโดยนำเสนอมาตรการนี้เป็นเสาหลักสำคัญของแผนชัยชนะของเขาพร้อมกับโต้แย้งว่าขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ที่สหรัฐจัดหาให้รวมถึง Storm Shadow ของอังกฤษและ Scalp ของฝรั่งเศสอาจเปลี่ยนเกมให้กับเคียฟได้ ด้านมอสโกเตือนตะวันตกว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวจะเท่ากับการมีส่วนร่วมโดยตรงในความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียได้ชี้ให้เห็นว่าเคียฟไม่สามารถใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลได้หากไม่พึ่งพาดาวเทียมของเนโตและบุคลากรในการพัฒนาสำหรับการกำหนดเป้าหมายและการยิงทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่สหรัฐให้การอนุญาตแก่ยูเครนแต่เป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดของการมีส่วนร่วมโดยตรงค่ะ ปิดท้ายกันที่คำแนะนำของ Goldman Sachs ค่ะที่แนะนำนักลงทุนให้มุ่งซื้อทองคำหลังจากคาดว่าราคาจะทำสถิติสูงสุดใหม่ในปีหน้าแตะ สามพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ในเดือนธันวาคมโดยมีปัจจัยหนุนจากการเร่งซื้อของธนาคารกลางทั่วโลกและการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดค่ะด้านสตรีเวนซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ของ Goldman Sachs ระบุว่าปัจจัยขับเคลื่อนหลักคือแรงซื้อจากธนาคารกลางที่เพิ่มขึ้นขณะที่กระแสเงินไหลเข้ากองทุน อี ที เอฟ จะเพิ่มขึ้นเมื่อเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ย ราคาทองคำปีนี้ปรับตัวทำสถิติใหม่อย่างต่อเนื่องก่อนชะลอตัวหลังโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งสหรัฐส่งผลให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าแต่อย่างไรก็ตามค่ะการบริหารของทรัมป์อาจส่งผลบวกต่อราคาทองคำเนื่องจากความตึงเครียดทางการค้าที่อาจรุนแรงขึ้นจะกระตุ้นการเก็งกำไร รวมถึงความกังวลเรื่องความยั่งยืนทางการคลังสหรัฐ อาจทำให้ธนาคารกลางที่ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจำนวนมาก หันมาซื้อทองคำเพิ่มมากขึ้น โดยล่าสุดราคาทองคำอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ หลังจากทำสถิติสูงสุดที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์เมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ